สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ก็ทำเอาชาวด้อมใจฟูกันไปแล้วสำหรับท่านแม่ทัพชาลี ที่หลังจากไลฟ์โฮมโปรเสร็จก็เข้ามาไลฟ์ทักทายแฟนคลับต่อเลย แถมยังเข้าไปขอ พี เค กับสาวขุยอันอีกด้วย แต่ว่างานนี้กว่าจะกดขอ พี เค ด้วยกันก็เล่นเขินอยู่นานเลยทีเดียว และหลังจากนั้นเมื่อทั้งคู่ได้ พี เค กันก็มีการทักทาย ชาลีได้ใช้ภาษาจีนที่ไปซุ่มเรียนมา โดยถามขุยอันว่าสบายดีไหม ไม่เจอกันนานเลย ทั้งคู่ต่างก็เขินกันแทบไม่กล้ามองหน้ากัน และยังมีบางช่วงทั้งคู่ก็ได้เต้นเพลงเหมียวเหมียวด้วยกันทำเอาทั้งห้องนิ่งสงบกันไปเลยค่ะ เพราะว่าต่างก็ตกอยู่ในความฟิน และยังมีบางช่วงท่านแม่ทัพชาลีก็ได้ไปหยิบกีตาร์มา แฟนคลับก็ใจจดใจจ่อสงสัยท่านแม่ทัพต้องร้องเพลงที่ขุยอันมอบให้แน่ๆ แต่ว่าปรากฏว่าผิดคาดเอามาคอเล่นแล้วร้องเพลงอื่นซะอย่างนั้น งานนี้ไม่เพียงแต่ลูกทัพที่หากันลั่น สาวขุยอันก็หาลั่นเลย และหลังจากที่ทั้งคู่ได้จบการ พี เค กันแล้ว ท่านแม่ทัพชาลีก็ได้แวะไปทักทายตามห้องต่างๆ และได้ไปทักทายพิมพ์ประภาด้วย และยังมีบางช่วงถามพิมพ์ว่าเร็วๆนี้จะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง จะไปเจอเพื่อนต่างชาติที่มาตอนไหน สาวพิมพ์ก็ได้ตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีนัดใครเลย และชาลีก็ถามสาวพิมพ์อีกว่าตอนนี้สนิทกับใครที่สุด สาวพิมพ์ก็บอกว่าตอนนี้ก็มีกาวี ชาลีก็เลยบอกว่าไปเจอพร้อมกันได้ไหม สาวพิมพ์ก็เลยพูดขึ้นมาอีกว่าสนิทกับขุยอันด้วย แล้วจะไปเจอกันที่ไหน ชาลีก็ทำหน้าจริงจัง รีบถามว่าเจอขุยอันที่ไหน ทำไมไม่ไปเจอ สาวพิมพ์ก็บอกว่าขุยอันอยู่ไทย ชาลีจริงจังมาก บอกสาวพิมพ์ว่าพิมพ์นัดเจอขุยอันสิ สาวพิมพ์ก็ตอบว่าเจอแต่เพื่อนคนอื่น ยังไม่ได้เจอขุยอัน ชาลีรีบย้ำกับสาวพิมพ์ว่ายังไม่เคยเจอต้องไปเจอ เดี๋ยวจะไปด้วย โอ้ยงานนี้ลูกทัพต่างก็พากันนอนอมยิ้มกันใหญ่ ก่อนสาวพิมพ์จะบอกว่าไปเองเลย งานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทั้งคู่จะเจอกันหรือเปล่า เพราะโอกาสที่จะเจอกันไม่ยากเลย เพราะไม่ต้องบินไปไกล สาวขุยอันของเราอยู่แค่พัทยานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ